ด่วนตอนนี้เลยกับ Valkyrie สีดำแดงสุดเท่แจกเพียงแค่ หนึ่งพัน ชิ้นเท่านั้น บอกเลยค่ะน้องๆน้องๆแค่เล่นแค่ครึ่งชั่วโมง หากน้องๆทำได้ก็ได้ Valkyrie อันนี้ไปเลย เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิม รีบเข้าตอนนี้ไม่งั้นไม่ทันแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะน้องๆน้องๆฟังกติกาตามนี้เลยนะคะ ซึ่งทุกคนจะมีเวลา สามสิบ นาทีเท่ากันนะคะ เขาอาจจะ re เซิร์ฟและปรับเวลาใหม่เป็น สามสิบ นาทีนับถอยหลัง cooldown แล้วหากใครนะคะที่ฆ่าคนใน สามสิบ นาทีได้จำนวนเยอะที่สุด หนึ่งพัน คนแรกเนี่ยเขาก็จะได้รับไปเลยนะคะกับ Valkyrie อันนี้เอง และข้อสุดท้ายก็คือหากน้องๆนะคะ อยู่ในอันดับ หนึ่งพัน ใช่ไหมน้องๆจะมีเวลา สาม นาทีนะคะ ในการที่กดรับของฟรีนะคะน้องๆหากน้องๆไม่กดภายใน สาม นาทีนี้เนี่ย leader ของน้องๆที่อยู่ในระดับ top หนึ่งพัน เนี่ยก็จะตกไปนะคะ คนอื่นมีสิทธิ์ที่จะได้เหมือนกันค่ะ และสุดท้ายนะคะเขาบอกว่าอวตารอื่นๆเนี่ยไม่มีผลกับการเล่นนะคะ อาร์ หก ก็สามารถเล่นได้นะคะ ไม่มีการได้เปรียบกันแน่นอน